ครับก็สวัสดีครับ วันนี้เราก็ จะไปเที่ยวที่ ทับสะแกกันนะครับ ส่วนรีสอร์ทเดี๋ยวผมจะไป ให้ดูกันอีกทีนะครับ ว่าเราจะไปที่ไหนกันนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านพักริมน้ำที่เดิมนะครับ เมื่อคลิปที่แล้วที่ผมมาเที่ยวปราณบุรีนะครับ คือใครอยากรู้รายละเอียดก็ไปชมคลิปนั้นได้นะครับ วันนี้ผมมาพักที่นี่เมื่อคืนนะครับ แล้วก็ ตอนนี้ตอนเช้าเป็นเวลา 11 โมงก็กำลังจะเดินทางต่อนะครับ ก็เดี๋ยว จะเป็นยังไงก็เดี๋ยวผมคอยติดตามชมนะครับผม โอเคครับ ครับ ตอนนี้เราก็มาถึงที่ The Beach Resort แล้วนะครับ นี่ วิวทะเลเลย วิวทะเลเลย ทีนี้เดี๋ยวผมจะพาชมห้องพักนะครับ ไปกันเลย ห้องพักก็อันนี้เป็นห้องเล็กนะครับ ห้องเล็กพัก2คน อันนี้เตียงนอนนะครับ อันนี้มองออกไปเห็นวิวด้านนอกเลย แล้ววันนี้เงียบสงบมากครับ ทางรีสอร์ทเขาไม่มีแขกมาพักครับ เราก็เลย จะมองเห็นวิวทะเล ก็ห้องพักก็จะมีนะครับ ทีวี แอร์ ตู้เย็นดูซิเขามีอะไรให้บ้าง อ๋อมีน้ำให้2ขวดครับ แล้วก็เตียง ไฟ ตู้เสื้อผ้า มีแขวนเสื้อผ้านะครับ มีไม้แขวนเสื้อ มีผ้าขนหนูให้ ชั้นบน อ๋อ ชั้นบนมีหมอนสำรองนะครับ 2ใบ แล้วก็ ห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำก็โอเคครับ เยี่ยมเลย ก็ประมาณนี้ครับ วันธรรมดาก็ 1,200 นะครับ หลังเล็ก แต่ว่าถ้าวันธรรมดา หลังใหญ่ก็จะ 1,500 แต่ว่าถ้าเป็นวัน เสาร์อาทิตย์นะครับ ศุกร์เสาร์อาทิตย์ หลังเล็กตรงนี้ น่าจะ 2,000 นะครับ ใช่ไหม เขาบอกว่าตรงนี้ 2,000 นะ ส่วนหลังใหญ่ผมไม่แน่ใจ 2,000 น่าจะ 2,500 ถึง 2,500 ถึง 3,000 พักได้4คนนะครับนะ อยู่ตรงนี้ เนี่ยครับอยู่ตรงนี้เลย แล้วนี่บรรยากาศหน้าบ้านก็จะ มีเป็น ต้นสนต้นมะพร้าวนะครับ แล้วก็มี ชิงช้า ครับบรรยากาศเงียบสงบอยู่ครับ ทางนู้นจะเป็นโซนร้านอาหารนะครับของ The Beach Resort เขาจะมีร้านอาหาร ถ้าเกิดใครมาก็ แวะไปอุดหนุนได้นะครับ แต่วันนี้ผมไม่แน่ใจว่าผมจะได้อุดหนุนเปล่า เพราะว่า ผมมีเมนูของผมมาแล้ว
มากับผู้
<laughs> ดูทะเลยามเย็นนะครับ เงียบสงบ มีแต่เสียงคลื่น ก็วันนี้ผม <laughs> ต้องได้เวลากลับแล้วนะครับ พอดีเมื่อเช้า <laughs> ตื่นมาไม่ทัน พระอาทิตย์ขึ้นนะครับ เลย ไม่มีภาพสวยๆให้ชมกันเลย และอย่างวันนี้เมฆตอนเช้าเยอะด้วยครับ เหมือนอากาศตอนเช้าเหมือนฝนจะตกก็เลยเหมือนไม่มีแสงไม่มีอะไรไม่ค่อยสวยก็เลยไม่ได้ออกมาถ่ายด้วย ก็คือมีตัวนี้ที่แนะนำก็คืออาหารนะครับ ที่ตัว ร้านอาหาร The Beach Resort นะ คือตอนเช้าผมตื่นมาแล้วผมก็สั่งอาหารมากิน คือวัตถุดิบที่เขาใช้มาทำค่อนข้างสดมากเลยนะครับ แล้วกับข้าวก็รสชาติดี ราคาก็คือไม่ได้แพงมากเลย ก็คือถ้าเกิดใครมาพักที่ The Beach Resort นี้นะครับ ก็สามารถสั่งมาได้นะครับ ก็จะมี คือถ้าไม่ได้เดินไปกินที่ร้านอาหาร สั่งมาที่หน้าห้องพักก็ได้นะครับ แต่ว่าเขาจะคิดค่าส่ง 50 บาทนะครับ ก็ฝากไว้เผื่อใครมาที่นี่แล้วแบบว่าอยากกินกับข้าวอะไรอย่างนี้ ก็สามารถสั่งได้นะครับ มีเมนูหลากหลายอยู่ ตอนนี้ผมก็ลาไปด้วยภาพทะเลข้างหลังนี้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวคอยติดตามนะครับว่าคลิปหน้าผมจะไปเที่ยวที่ไหนยังไง ผมก็จะมาถ่ายหรือว่ารีวิวตามภาษาผมนะครับ ผมก็ไปที่ไหนผมเห็นมันสวย ผมเห็นมีตรงไหนที่น่าสนใจผมก็จะ ถ่ายให้ดูนะครับ ก็ยังไงก็อย่าลืมติดตามรับชมนะครับ อันนี้ก็ จะลงอยู่ในช่อง พีรวัฒน์นัดแดกนะครับ ยังไงก็ไปติดตามรับชมกันได้นะครับ วันนี้ผมก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ ลากันไปด้วยวิวทะเลนะครับ